ตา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 ตื่นมาคุยตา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 
โอ้ยตอนนี้เทรนด์การดูแลสุขภาพนี่กำลังมาแรงสุดๆนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรมาแนะนำเป็นแบบอาหารเพื่อสุขภาพ แกะเทนมหรือใส่โยเกิร์ต โอ้โห รับรองว่ากินแล้วอร่อยสุขภาพดี ขอต้อนรับคุณแพ็คและคุณอุ่นเจ้าของ Diamond Grains ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกนิดนึงนะครับว่าคุณเปิดมาดูช่วงนี้กับเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่วู้ดดี้กับธัญญารับประทานมาในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา
ใช่แล้ว
ครั้งแรกที่ทราบก็คืออยู่ในห้องประชุมนะฮะมีทีมงานเนี่ยเอามาตั้งไว้ในห้องประชุมแล้วเราก็ถามว่าไอ้แพ็กเกจเนี่ยมันคืออะไร เพราะมันดูเก๋มาก import มาจากไหนหรือเปล่าเราถามเขานะฮะเรานึกว่าเป็นของจากนอก หลังจากที่ลองแกะแล้วก็ทานดูในห้องประชุมวันนั้นจนถึงวันนี้ติดเลยครับ
ค่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าสุขภาพเราดีหุ่นเราดีขึ้นที่สำคัญก็คือเรายิ้มแล้วมีความสุขมันอร่อย
อร่อยจริง
นี่คือผลลัพธ์ของน้องๆครับคุณผู้ชม คนไทยเป็นคนคิดนะฮะผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการกินอย่างมากทีเดียวนะครับ
ตอนแรกนึกว่าของนอกเนาะ
No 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 no
ด้วยอะไรทุกอย่างอ่ะสรุปของคนไทยอ่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนคิดค้นไอเดียกราโนล่าคลีน
ใช่ค่ะ
มันเริ่มต้นจากใครกินก่อนตอนแรก
คือจริงๆแล้วเราสองคนก็เริ่มต้นมาด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเริ่มต้นตอนแรกครับก่อนเรียนจบ
ครับ
เราก็แบบเอ้ยอยากทำธุรกิจอะไร
ค่ะ
เราก็แบบเอ้ยมองว่าเราสองคนนะครับชอบทำอะไรกัน เราสองคนชอบทานของอะไรอร่อยอร่อย
ก็ทีวันนี้เราเป็น
แฟนกัน
อ่า
เป็นแฟนกัน
ชอบทำอะไรกันชอบทาน
ชอบทานชอบกินกันไง
จูจีไม่มีไม่ได้ชอบจูจีไม่ชอบ
กิน
นิดหน่อย
พี่เขาจะขี้เขินนะพี่แว่นใช่ไหมฮะ
พี่แว่น
พี่อุ่น
ชอบกินแล้วยังไงต่อคะ
ก็เลยเหมือนพอมีโอกาสได้เริ่มทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเลือกธุรกิจที่เราคิดว่าเราจะรักก็คือการทานอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเลือกต่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอย่างเงี้ยตัวไหนกำลังไปได้ดี ก็เพื่อสุขภาพกำลังไปได้ เสร็จแล้วเราก็มา scope ว่าตัวไหนเนี่ยกำลังจะแบบมี potential ในอนาคตนะครับเราก็เลยค่อยๆ พัฒนาสูตรแล้วก็ปรับมาเรื่อยๆครับก็เลยได้เป็นกราโนล่าตัวนี้
เดี๋ยวจะบอกว่าลียาชอบมากเลยนะ
จริงเหรอน้องทานเหรอ
ใช่ เช้าลียาก็ทานกับโยเกิร์ตอะ
แต่หนูว่าไม่เคยทาน แต่หนูเคยได้ยินชื่อเกี่ยวกับกราโนล่ามานานแล้ว หนูอยากรู้ว่ามันมีประโยชน์กับสุขภาพยังไงทำไมหนูถึงต้องเลือกกินหนูอยาก
ถ้าเกิดว่าคนที่ปกติเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทานคลีนเนี่ย ก็คือมันไม่มีของเราเนี่ย มันไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลขัดสีอะค่ะ แล้วก็ไฟเบอร์สูงมาก ถ้าเกิดว่าคนที่ทานเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่ท้องอะค่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกับขนมปกติทั่วไปนะ เราก็จะช่วยเรื่องขับถ่ายดีมากๆค่ะ
หรอหนูมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายมากเลย
ใช่ ก็คือเราคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันดูแห้งมันดูไม่น่าทานใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ เวลาทานเข้าไปทานกับนมเนี่ยไม่ได้ต่างจากซีเรียลปกติเลยคืออร่อย
แล้วถ้ากิฟไม่ทานนมกิฟไม่ทานกับนมได้ไหม
ทานเปล่าๆได้เลย
เป็นขนมก็ได้
โยเกิร์ตอะไรโยเกิร์ต
คืออย่างนี้เราเชิญเข้ามาแล้วเนี่ยเราไม่อยากยืนเฉยๆนะเพราะว่าเราอยากจะลองให้คุณผู้ชมเห็นว่าเวลาที่เราอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่บ้านเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะเป็นกล่องแบบนี้ง่ายๆบางทีเราก็หยิบมาตอนเช้าผมตั้งเรียงไว้ที่ครัวของผม จะมีทุก ทุกรสเลยนะ
ใช่ค่ะก็
ในแพ็คนี้มีทุกรสเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่ค่ะว่าคุณลูกค้าจะสั่งเป็นยังไงค่ะก็แล้วแต่ว่าจะคละรสยังไงก็ได้เข้าไปสั่งในเว็บ
ใครออกแบบกล่องขอชื่นชมหน่อยว่าเก๋จริงๆเก๋มาก
สวยอ่ะ
ผมรักยี่ห้อนี้เพราะกล่องก่อน
แล้วเขามีช้อนมาให้ด้วยนะ
พอเปิดมาเอา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดให้นะคะ
ปึ๊บพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยนี่มันจะเป็นแพ็คแบบนี้
โบชัวบอกเรียบร้อยเลยค่ะว่า
มันดียังไง
มีแคลอรี่เท่าไหร่ต้องทานยังไง
แล้วมีช้อนให้ด้วยนี่แล้วแกะต่ออุ่นแกะต่อ
แล้วก็ถ้าแกะออกมานะคะก็คือ อันนี้ก็คือตามที่เราต้องการคารสเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
ในตลาดทุกวันนี้มีกราโนล่าเยอะมากเราแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยค่ะคือเราเป็นกราโนล่าคลีนเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะเป็นคนคิดสูตรเองแล้วก็เป็นคนผลิตเองทุกอย่างค่ะวัตถุดิบก็ import เข้ามาเองค่ะแล้วก็ใช่
ตอนคิดค้นนี่คือนานถึง 2-3 ปีเลยใช่ไหมครับทำไมนานขนาดนั้นครับ
ต้องให้พี่แพ็คเล่าค่ะนี่
ก็เหมือนพอเราเริ่มทำเนี่ยครับเราก็ต้องคัดวัตถุดิบ ให้แบบมีคุณภาพเนี่ยครับวัตถุดิบบางตัวก็ import เข้ามาแล้วพอเริ่มกระบวนการผลิตอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนเวลาเราทำที่บ้านอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องเข้าในแบบอุตสาหกรรมนิดนึงต้องมีการปรับปรุงการผลิตให้ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยครับ
ใช้เวลานานนิดนึง
เวลาทานเนี่ยเอาขอนมเนี่ยถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยวู้ดดี้ก็จะเทนมแบบ ไขมัน 0% นะหรือว่า low fat ก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวคนอาจจะชอบเป็นนมปกติแล้วก็จะเทไข่เหมือนอารมณ์ทานซีเรียลครับคุณผู้ชมนะแล้วคุณก็สามารถทานได้เลย
ใส่ผลไม้ด้วยก็ได้
หรือว่าจะใส่ผลไม้ด้วยก็ได้ค่ะ
แจ็คตักให้พี่หน่อย
ได้เลย
เป็นสตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่
ผลไม้ผลไม้
อันนี้คือช็อกโกแลตมันจะเข้มมากนะคะถ้าเกิดว่ากวนไปเรื่อยๆนมมันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตเลยค่ะ
ถ้ากวนไปเรื่อยๆนมจะกลายเป็นนมช็อกโกแลต
ใช่
นี่แต่เราชอบอันนี้มีข้าวโอ๊ตแครนเบอรี่งาขี้ม่อนแล้วก็เม็ดมะม่วง
summer berry ใช่ไหมครับ
ทานกับโยเกิร์ตก็ได้ค่ะมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย
พี่ย่าทานกับโยเกิร์ตปกติพี่ย่าทานแบบไหนคะทานใส่นมหรือว่า
ใส่นมบ้างโยเกิร์ตบ้าง
แล้วลียาชอบทานแบบไหน
โยเกิร์ต
เนาะ
ชอบทานกับโยเกิร์ต
น้องทานโยเกิร์ตได้เก่งจัง
ไม่ไหวแล้ว
บางทีเนี่ยช่วงระหว่างประชุมอยู่นะครับผมก็จะทานโดยที่ไม่ใส่นมไม่ใส่โยเกิร์ตก็จะบอกทิปว่าคุณสามารถทานได้ด้วยบางคนก็อาจจะถามว่าเอ๊ะไม่ทานนมไม่ทานโยเกิร์ตได้ไหม
ได้ค่ะทานเป็นขนมเปล่าๆได้เลยค่ะหรือว่า
เหมือนเป็น snack
ทานก็แบบเอาไปโรยส้มตำก็มีครับ
โรยส้มตำ
ก็เหมือนบางคนเขาสั่งส้มตำแบบไม่ใส่ถั่วลิสงอะค่ะแล้วก็
กินไม่ใส่ถั่วลิสง
ใช่แล้วก็ใส่กราโนล่าตัวที่เป็นอัลมอนด์นะคะ
ครับมาดูรสชาติกันหน่อยดีกว่าว่ามีรสอะไรบ้างนะคุณผู้ชม
มาดูอันแรกเลยอันนี้
คุณผู้ชมที่สนใจเปิดเสียงดังๆจะได้ฟังว่ามีรสอะไรบ้าง
Hearty Nutty
อันนี้จะมีข้าวโอ๊ตอัลมอนด์งาขี้ม่อนแล้วก็เม็ดมะม่วงค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบพวกเม็ดมะม่วงนะ
ค่ะ
พวกงา
ผมว่าเอากล้องเข้ามาใกล้ๆเลยดีกว่าจะได้เห็นนะ Hearty Nutty นะต่อมา
อันนี้เป็นรสน้ำผึ้งจะจืดนิดนึงค่ะ
Tropical Rich เป็นข้าวโอ๊ตมะละกอสับปะรดแห้งนะครับ
นี่อยากจะบอกว่ารสที่มีชอบแบบที่มีผลไม้อบแห้งอ่ะ
อ๋อ
เหมือนหนูเลย
มันจะแบบอร่อยอ่ะ
ดูนี่ดูนี่
เมื่อกี้อันนึงอร่อย
เก๋มาก
มัทฉะ green tea คุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้ก็ถ้าใส่นมก็จะกลายเป็นนมมัทฉะเลยนะคะหอมๆ
โอ้
อร่อยค่ะ
ต่อมานี่คือ
กาแฟค่ะ
กาแฟครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็รวมไปถึงนี่คือ
No sugar no nut ค่ะ จะเป็นรส honey ก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบทานน้ำตาลเลย เราจะใส่น้ำผึ้งแค่นิดเดียวค่ะ
หนูชอบ
นี่
ฮะ
ส่วนอันนี้คือมอคค่าซึ่ง
อันนี้
พี่แจ็คทานแล้ว
พี่แจ๊คทานไปแล้วค่ะ
นี่หนูเห็นคนส่ง SMS มาบอกว่าต้องทาน
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมากครับ
กี่กล่องถึงจะอิ่มหมาย
ขอบคุณค่ะ
ต้องทานกี่กล่องกล่องเดียว
ถึง อันเนี้ย
กล่องเดียวอิ่ม
จริงถ้วยเดียวก็อิ่ม
กล่องเดียวอิ่ม
กล่อง
แล้วครับ
เลยครับคุณผู้ชม
เดียว
คือจริง ๆ มันถ้วยเล็กมากค่ะ ทุกคนจะตกใจว่าทำไมมันถ้วยเล็กอย่างนี้ แต่ว่าเวลาทานเข้าไปค่ะ มันไปพองในท้อง
โอ้เลิศเลิศเลิศ
ใช่อันนี้คือคุณสมบัติของข้าวโอ๊ตที่จะทำให้เราไม่โหยน้ำตาล ไม่โหยแป้งค่ะ คือเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่นาน
อ๋อ
แล้วมันก็เป็นเหมือนของหวาน
แล้ว
ทานตอนเช้าง่ายดีเนาะ
เวลาซื้อเนี่ยมันมีทุกรส
ใช่ค่ะเราสามารถคละได้
แต่ถ้าเกิดผมอยากได้รสเดียวเหรอทำไง
ใช่
ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วแต่จะคละได้เลยค่ะ
นะครับ
จะเอาสมมุติจะเอาช็อกโกแลตแค่ 6 จะวันนี้แค่ 6 ก็เลือกได้ค่ะ ในเว็บจะให้เราเลือกได้หมดเลยค่ะ มีอิสระ
ที่ Woody World เราทำอย่างนี้คุณผู้ชม
โอเค
มาส่งหน่อยนะแต่คุณผู้ชมทางบ้านถ้าเขาสนใจไปที่ไหนยังไงตอนนี้
ครับก็ สั่งผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยครับ www.diamondgrains.com อะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดใน Facebook ก่อนก็ได้ค่ะ Facebook Diamond Grain IG Diamond Grain ค่ะ ก็จะมีเมนูต่างๆ เป็นรูปขึ้นไปทุกวันนะคะ
ครับ
รูปวันหนึ่งก็ขึ้นไปเยอะเลย เป็นไอเดียให้ทานหลาย ๆ แบบต่อวันนะคะ
จะได้ไม่เบื่อเนาะ
ใช่
หรือคุณผู้ชมอยากจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้มีที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่วิลล่าก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับแต่แนะนำว่าเข้าไปดูรายละเอียดเลยที่ Diamond Grains
dot
Grains
ค่ะ
ค่ะ
ms .com ไปไลค์ Facebook ของ Diamond Grain หน่อยครับ Diamond Grains แล้วก็ไป add Line Diamond
Add line เลย
อุ้ย
จะต้องใส่ at ข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะเป็น Line Official add line
โอ้
@diamondgrains ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้มีคนส่ง
ใช่
SMS มาบอกว่าทานอยู่ขาดไม่ได้เลยอร่อยมาก
จริงนะเพราะว่าอย่างแบบเวลาอยู่กองละครนะคะ
โอ้ยจริง
มันจะโหยน้ำตาล อยากกินขนมจุกจิกแต่เวลาพก
ค่ะ จิกจุกจิก
Diamond Grains ไปอ่ะ
ไม่ต้อง
จบเลยจริง
คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนไม่กินอะไรพวกนี้เลยมันมีสำหรับหนูนะหนูคิดว่ามันมีประโยชน์เกินไปค่ะ
ทำไมคะ
มัน
หนูก็เลยไม่เคยกินแต่พอหนูลองชิมแล้วอ่ะ
อ๋อ กิฟ อร่อย
อันนี้อร่อยแล้ว
ตั้ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กินได้ทุกรสเลย
แต่วูดดี้ทำ 60 days ตอนนั้นเนี่ยวูดดี้ก็เริ่ม Diamond Grain เลยสำหรับ
หนูไม่กินอะไรอย่างนี้เลย
breakfast ข้าวเช้า บางคนก็ถามผมว่าผมทานอะไรตอนเช้า ผมก็ไม่เคยได้บอกสักทีนะครับ ถ้าจะทานแบบ ง่ายๆ ตื่นมาแค่ฉีก แล้วก็เทนมใส่ หรือว่าไม่เทนมก็ได้แล้วก็ทานเลย
ๆค่ะ
ผมจะเลือก Diamond Grains แล้วระหว่างวันเวลาเราหิว
พิมพ์ปะ
มันจะกินจุกจิกใช่ไหมบางคนเนี่ยกินข้าวจานหนึ่งหรือบาง
ใช่
อืม
คนกินเค้กอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนกินพวกขนมปังอย่าเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณพอง ถ้าคุณมี Diamond Grains เนี่ยพกไว้ติดตัว ใส่กระเป๋าไว้หรือไว้ที่ออฟฟิศหรือไว้ที่บ้านตรงไหนก็ได้คุณหยิบมาแล้วคุณมา snack กับมัน
ถ้าหนูเป็นเด็กนะหนูว่า
หอมเลย
snack ดีเพราะมันอร่อยมันมีความหวานนิดๆแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันอ้วนแบบหวานมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อร่อย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครขับถ่ายยากนะคะ อยากให้ลองดูเพราะว่าคือลองมาแล้วกับลูกค้าหลายท่านค่ะ ที่ขับถ่ายยากลองทานคู่กับนมหรือว่าดื่มน้ำตามเยอะๆอะค่ะ มาแน่นอนค่ะ
เดี๋ยว กิฟ
อันนี้มาแน่นอน
เอาไปวันนี้
ขอเตือนนิดนึงอันนี้ต้องมีคำเตือน
ครับ
คุณทานแล้วเนี่ย มันจะติด มันจะติดจริง
เอาอย่างนี้
ระวัง
ย้ำอีกที สั่งได้ที่ไหน บอกช้าๆ ชัดๆ เลยค่ะ เพราะทุกคนอยากรู้
ครับ
อีกทีค่ะ
ก็ สามารถสั่งได้ที่ www.diamondgrains.com นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถซื้อได้ที่ Tops Supermarket นะครับแล้วก็ภายในสิ้นเดือนหน้าเราก็จะเข้า Tops ทุกสาขาเรียบร้อยแล้วครับ
ที่วิลล่ามาร์เก็ตมีด้วยใช่ไหมคะ
วิลล่าตอนนี้คือยังพอซื้ออยู่ค่ะอาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าแนะนำให้ไปดูที่ท็อปก่อน
อ๋อโอเค ท็อปทุกสาขา
บอกคุณพ่อคุณแม่หน่อยดีไหมว่าเดี๋ยวซื้อให้ไม่ต้องโทรมา
เออแม่เลิก
โทรมาแน่เพราะอย่างนี้ชอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปเลย
นะครับใครที่รัก
นี่มีแต่คนส่งมาเต็มเลยบอกว่าทานชอบกินมาก หาซื้อง่ายสั่งในเว็บก็ง่าย
เพราะคนไม่ค่อยรู้ คนไม่ค่อยรู้ไงว่ากราโนล่านี่มันอร่อย
หนูก็ไม่รู้
และมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างกิ๊บก็ไม่รู้แจ็ครู้ไหมก่อนหน้านี้
หนูไม่ อะไรมีประโยชน์
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้เลยครับ
ใช่
แต่พอบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนด้วย
เพราะแจ็คนี่จะลดแล้วไปต่อพี่ก็แนะนำว่าระหว่างมื้อแจ็ค
แต่นี่ตัวเล็กแล้วอะ
ลงตั้ง 20 โลแต่นี่ขึ้นมา
กินกับนมไงที่คุณชอบกินกับนมไง
3 โล
ผมชอบนมอยู่แล้วครับผมคนโอ้นมนี่โอ้
แจ็คพกใส่รถใช่ป่ะแจ็คก็ฉีกแจ็คก็ snack ระหว่างวัน
วันนี้เอามาฝากเต็มเลยค่ะ
เอาค่ะค่ะกิ๊บเอากิ๊บขอทุกรสเลยกิ๊บจะไปลอง
แฟนๆรายการตื่นมาคุยที่รักสุขภาพครับ ติดตามรายการของเราให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเราจะมีเมนูพิเศษกับ Diamond Grain นะครับมานำเสนอให้คุณผู้ชมนะฮะใครรักสุขภาพห้ามพลาดเด็ดขาด เอางี้ตั้งแต่วันนี้คุณซื้อ Diamond Grains ก่อนเลย ตุนไว้ที่บ้านอย่างเต็มที่ และหลังจากนี้ไปคุณดูตื่นมาคุยเนี่ยคุณก็จะเห็นเมนูใหม่ๆฟ้องว่าอะไร
เขาฟ้องกันน่ะ
แจ็คเริ่มอ้วนแล้วเนี่ยเอา Diamond Grains
3 โล 3 โล
3 โลโทษพี่
ไปฮ่องกงมาคุณผู้ชม แฟนป้อนอาหารเยอะ
เนี่ยไงเอาอ้อยให้กินเอะอะก็อ้าปากอ้าปากเอากล้วยกินเอะอ้าปาก
อ่ะ
ดีอ่ะ
วันนี้ของประโยชน์สุดยอดจริงนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
พักสักครู่
ตื่นมาคุย